ล่าสุดไงคะสวยทั้งกายงามทั้งใจเลยนะคะสำหรับพี่เบลล่า
คะ ค่ะ
นี่พี่เบลล่าโพสต์นะไปดูสิยอดกฐินนะพี่เบลล่าโพสต์ใส่ชุดสวยจังเลยกับพี่พลอยค่ะ
อา
ผู้จัดการส่วนตัวนะคะแล้วก็แจ้งยอดเรียบร้อยเลยค่ะนี่
อืม
นี่แจ้งยอดนะคะว่า แปดล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ดบาทสิบแปดสตางค์ค่ะ
โอ้สาธุ สาธุ ค่ะ
เนาะเออ
ซึ่งพี่เบลล่านะคะบอกว่างานบุญเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆเบลกับพี่พลอยได้รับโอกาสจากวัดสะเกตค่ะเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะองค์พระบรมพจน์นะคะหรือว่าภูเขาทอง
เออ เออ โอ้โฮ
ค่ะ
สวยมากนะภูเขาทองเนาะแม่
สวยม
ก็
เนาะ
าก
ใช่ไงสะดือเมืองอะ
โอ้ ที่เลือกวัดนี้เบลศรัทธาอยู่แล้วช่วงวันเกิดได้มาห่มผ้าภูเขาทองค่ะ
อืม ค่ะ อา
ก็เลยได้ทราบจากทางวัดพระท่านนะคะบอกว่าโชคดีมากเลยเพราะว่ากำลังจะเออเขาเรียกว่ากำลังจะปิดบูรณะเลยนะ
เออ อ้อ
พี่เบลบอกว่างั้นเบลขอร่วม
โอ
เออ
ในเรื่องของ
ของ
้
การบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วยนะคะหลายจุดนะมันเสียหาย
การบูรณะเนาะ เออ อืม
พระอาจารย์ท่านว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะปิดพี่เบลก็เลยติดต่อกับทางวัดอยู่เรื่อยๆเบ
โอ้
ค่ะ
ลอยากจะช่วยตรงนี้เพราะว่าใช้งบค่อนข้างจะสูงท่านเมตตาให้โอกาสนะคะเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าก็เลยได้มีวันนี้ค่ะเป็นบุญใหญ่เนาะพี่เบลสาธุนะพี่เบ
โอ้
ธุด้วยค่ะ
ลนะ
สาธุๆๆเนาะเพราะ
โอ้
นักข่าวก็เลยแซว
ว่านี่มันจุดสำคัญของประเทศไทยนะภูเขาทอง
ใช่
ถูก
อะ
แม่เนาะ
เออ
เวลามีงงมีงานนะเดินขึ้นภูเขาทอง
อืม
ถึงมันจะเหนื่อยล้าตรงช่วงกล้ามขาเราหน่อยแต่พอขึ้นไปแล้วมันฉ่ำแม่
เออ
โอ้โฮ มัน สลม
เออ
เนาะ
เย็นไม่รู้เป็น
ใช่
ถ
อะไรตรงนั้น
อิ่มอกอิู่
ก
เออ
มใจนะแล้วก็
แล้วที่สำคัญ
ค่ะ
คือพี่เบลอะคนนักข่าวก็แซวพี่เบลว่า
อืม
พี่เบลหน้าตาสดใสอ่ะได้ได้
อุ๊ย อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าญาติธรรม
กัลยาณมิตรญาติธรรม
อาอา
ซึ่งพี่เบลดูสดใสนะ
อุ๊ยหล่อจังเลย
ใช่อันเซ่หนูก็เขินเลย
อ้าว เฮ้ยแบบเท่ๆอะแบบเท
พี่วิว่ไอพี่วิวชวินไง
ๆอ๋อเนี่ยเหรอ
ทายาททายาทหมื่นล้าน
อ๋อนี่คือภาพเคลื่อนไหวของเขา
เออ
แต่เขาดูนิ่งนะอ้ายหันมามองฉันด้วยสบตาฉัน
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ ยวิว
กำลังงง กำลังงงกำลังงง
พี่วิวเราไม่รู้ละดิว่าเราสามคนเสียอาการอยู่
กำลังงงว่า เออ ๆกรี๊ดทำไมครับ
คือนี่แหละนี่แหละถึงบอกว่าไอ้แปดล้านแปดแสนเราก็ว่าอู้หูแล้วว่าพี่เบลก็สวยเหลือเกินในชุด
เออ เออนางฟ้ามากเลยอะ
สวยเลย
สวย
แต่จุดโฟกัสอะ
อืม
อยู่ที่ตรงนี้
เออแช่ไว้ภาพนี้แช่
นี่ไงอยากให้ทุกคนโฟกัส
ไม่ กล้องก็ไม่ถ่ายไปทางอื่นเลยเนาะ
ไม่ได้สิพอนักข่าวเขาก็ถามเรื่องนี้
เออ
เออ
คืออย่างนี้พี่เบลบอกว่าวาระโอกาสที่เราจัดงานอาจจะไม่อำนวยให้พูดเรื่องทางโลก
อืมอือ
โอ้เฮ้ย
พี่เบลตอบด
จริงปะเนี่ยีถามถามเรื่อง
มาก นักข่าวถึงขนาดเก็บไมค์อะ
ถามเรื่องผู้บ่าว
ถามเรื่องวันโลกสดใส
ถามเรื่องผู้บ่าวไป
แต่มันเป็นงานบุญ
พี่เบลก็เลยบอกไม่สะดวกตอบเรื่องทางโลก
ก็เลยบอกว่า มันไม่เหมาะในวัดในวาเหรอ
ก็เสียหลังก็คือเป็นเป็นวัดนั่นน่ะเป็นอุโบสถ
เฮ้ย ฉลาดนะ
อยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องงานบุญผ้าป่าในวันนี้
อ่าก็ได้
เพราะว่ามันเป็นงานที่เบลตั้งใจทำมาก
เออจริง เออ
ร่วมกับทางเจ้าภาพด้วย และด้วยวาระโอกาสที่เหมาะสมในครั้งหน้าดีกว่า
อืม
เออ
ครั้งหน้าพี่เบลจะตอบ
เอางี้ อ่า น้องเบลว่าอย่าเพิ่งถามเรื่องพี่บ่าว
ทางโลกตอนนี้มีความสุขอ่ะนักข่าวไม่ลดละ
บอก เออ มีความสุขก็พอ
ในเมื่อพี่เบลเปิดทางโลก
เออ
นักข่าวก็ถามว่าแล้วทางโลกตอนนี้มีความสุขไหม
เออ
นักข่าวก็เก่งเนาะ
ทาง
เออไม่ไม่
เขาเกิดมาเพื่อเป็นนักข่าว
ไม่ยอมตาย
เออ
ไม่ยอมตายไม่ตาย
ไม่ตายใหม่
ไม่ตายก็
ในเมื่อพี่เบลไม่ตายใหม่นักข่าวก็ไม่ตายใหม่ค่ะ
ขอล้วง เออ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
ก็อันนี้เป็นภาพที่เป็ดประเด็นแล้วก็เลยถามว่าทางโลกเป็นสีชมพูหรือไม่
อ่า เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันงานหน้าแล้วกันนะคะ
เฮ้ย อ๋อ น้องบอกน้องยินดีตอบงานหน้า
ในสถานที่ที่เหมาะสมที่เราจะพูดคุยได้ตามอัธยาศัย
เฮ้ย
วันนี้อิ่มบุญแล้วอิ่มใจด้วยไหมนักข่าวหยุด
นักข่าว
นักข่าวบอกว่าเพราะว่าที่จริงเบลไม่ได้มีอะไรปิดบังถ้ามีอะไรเบลบอกทุกคนอยู่แล้ว
อ่ะ เออ
แต่เหมือนรอครั้งหน้าวาระโอกาสที่ดี
เออ
ก่อนหน้านี้แอบตกใจกับข่าวตามโซเชียลไหมล่ะเพราะมันมีภาพอย่างนั้นน่ะเยอะ
ก็ใช่นะแซ่
ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้และสงสัย <laughs> นี่ก็ตอบแบบทางทางธรรมอยู่เนาะ
เออ เออ
เออ
เดี๋ยวรอเป็นงานหน้าแล้วกันรับรองไม่ต้องห่วงพี่เบลพูดตรงนี้แหละว่า
อืมอืม
เออ
เดี๋ยวเบลจะพูดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฟังไว้
อืม
ต้องมีงานที่สถานที่อื่นละ
แล้วพี่เบลยิ้มแบบทางธรรมเลย
เออ ยิ้มแบบกิ๊กมยุรินทร์เออ
เห็นไหม เบลเห็นไหมเบลตอบว่าเดี๋ยวเบลนะคะเป็นวาระโอกาสหน้ายิ้มเย็นๆเห็นไหม
ยิ้มเย็นเย็น เออ ลมโชย
นี่ไงเพราะว่าอันนี้มันเป็นผ้าป่ายอดแปดล้าน
นะอ่ะ